มาทำราดหน้าหมูนุ่มกันค่ะ จะได้น้ำราดหน้าที่มีความกลมกล่อมอร่อย หมูนุ่มมากๆ ในคลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากช่องกินได้อร่อยด้วยและของแม่ซีค่ะ วิธีทำน้ำราดหน้าอาจจะมีหลากหลายขั้นตอน แต่ละขั้นตอนก็จะบอกรายละเอียดไว้ทั้งหมด มาหมักในส่วนของหมูกันก่อนเลย ในคลิปนี้จะใช้คอหมู สามร้อย กรัม แล้วก็หมูสันใน สองร้อย กรัมค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ ชิ้นละประมาณ สองมิลลิเมตร ใส่ไข่หนึ่งฟอง น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ พริกไทยครึ่งช้อนชา น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้ซึมเข้ากับเนื้อหมู แล้วก็นวดไปเรื่อยๆ พอนวดจนน้ำซอสเริ่มแห้งแล้ว ปิดพลาสติกแรปแล้วนำเข้าตู้เย็นข้ามคืน หรือ สอง ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ จากนั้นจะหมักเต้าเจี้ยว สาม ช้อนโต๊ะกับกระเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วก็หมักข้ามคืนไว้ ในส่วนของเส้นใหญ่จะใช้เส้นใหญ่ หนึ่ง กิโลกรัม น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักในส่วนนี้ไว้ Suppanuch ลองนำไปแช่เย็นข้ามคืนเส้นก็ไม่แข็งค่ะ จากนั้นปอกโคนคะน้าแล้วก็หั่นเป็นท่อนแบบนี้ใช้ สามร้อยสามสิบสอง กรัม ในส่วนของโคนก็จะตัดเป็นท่อนแค่พอดีค่ะ ใส่น้ำลงไปในหม้อ หนึ่ง ลิตรครึ่ง ตั้งน้ำให้เดือด ใส่น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่โคนคะน้าลงไปลวกก่อน เมื่อโคนคะน้าเริ่มที่จะนิ่มแล้ว จึงใส่ใบคะน้าลงไปลวกค่ะ ลวกแค่แป๊บเดียวพอให้สุก แล้วรีบตักขึ้นน็อกในน้ำเย็นจัดหรือน็อกในน้ำผสมน้ำแข็ง เพื่อจะให้คะน้าคงความกรอบและสียังสีเขียวสวยงามค่ะ จากนั้นจึงตักขึ้นพักในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ แล้วมาทำในส่วนของน้ำแป้งที่จะผสมราดหน้า ใส่น้ำตาลมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่ง ช้อนชา น้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดจนน้ำตาลเกือบละลาย จากนั้นก็จะใส่แป้งมันฮ่องกง หรือจะเป็นแป้งเท้ายายม่อมก็ได้ หกสิบ กรัม แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้หมด คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน จากนั้นจะมาทำในส่วนของน้ำซอสปรุงรส ใส่เต้าเจี้ยวและกระเทียมที่หมักข้ามคืนไว้ ตามมาด้วยพริกไทยครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สอง ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ สอง ฟอง แล้วตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเปล่า สามร้อย มิลลิลิตรลงไป แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้ง พักในส่วนของน้ำปรุงรส แล้วมาตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟแรง รอให้กระทะร้อนจนเกิดควัน แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป สอง ช้อนโต๊ะ กลิ้งน้ำมันให้รอบกระทะ จากนั้นจึงนำเส้นใหญ่ที่เราหมักกับซีอิ๊วไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมของเส้นและมีความเกรียมสักเล็กน้อย เวลาผัดเส้นให้ผัดกับกระทะเหล็กหรือสแตนเลสก็จะได้กลิ่นหอมของเส้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ตักในส่วนของเส้นพักไว้ก่อนแล้วมาปรุงในส่วนของน้ำราดหน้า ตั้งกระทะให้ร้อนด้วยไฟแรง ใส่น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมแล้วเติมน้ำเปล่า หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร จากนั้นใส่ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะแล้วก็ปิดฝาต้มจนกระทั่งน้ำเดือด จากนั้นจึงนำหมูที่เราหมักไว้ข้ามคืนหรือมากกว่า สอง ชั่วโมงเทใส่ลงไป แล้วก็คนสักเล็กน้อย ปิดฝาแล้วต้มต่อไปจนกระทั่งหมูสุกและเดือดอีกครั้ง จากนั้นก็คนให้เข้ากัน จะใส่ในส่วนของน้ำปรุงรสที่ปรุงไว้ค่ะ เมื่อเทใส่ลงไปแล้ว ก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นก็จะปิดฝาอีกครั้ง ต้มต่อไปจนกระทั่งเดือด แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนให้ไข่กระจายแยกออกจากกัน แล้วก็จะนำน้ำแป้งที่ผสมไว้ คนให้เข้ากันอีกครั้งก่อนที่จะเทใส่ลงไปค่ะ ต้มต่อไปจนกระทั่งน้ำแป้งสุก ในขณะที่ใส่แป้งลงไปแล้ว ก็จะคนต่อไปเรื่อยๆ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ คนต่อไปจนกระทั่งแป้งสุกดีแล้ว ก็ชิมรสแล้วก็ปรุงในแบบที่เราต้องการอีกครั้ง รอจนกระทั่งเดือด จึงปิดไฟแล้วยกขึ้นเลยค่ะ น้ำราดหน้าหมูนุ่มก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปจัดจานเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ตักเส้นใส่ลงไปในปริมาณตามความชอบ จากนั้นก็ตามมาด้วยผักคะน้า แล้วก็ราดน้ำราดหน้าลงไปในปริมาณที่เราต้องการ รสสัมผัสน้ำราดหน้าในสูตรนี้จะมีความกลมกล่อมอร่อยพอดีเลยค่ะ ถ้าใครที่ต้องการปรุงรสเพิ่มก็สามารถเติมได้ หรือจะโรยพริกไทยด้านบนอีกสักเล็กน้อย แค่นี้ก็จะได้น้ำราดหน้าหมูนุ่มที่อร่อย รสสัมผัสของหมูมีความนุ่มละมุนลิ้นมากๆ การที่นำกระเทียมไปหมักกับเต้าเจี้ยวข้ามคืน ก็จะช่วยให้รสชาติของน้ำราดหน้ามีความอร่อยที่เพิ่มมากขึ้น ใครที่ยังไม่เคยลองทำสามารถนำไปทำตามกันได้นะคะ